สวัสดีค่ะ เล่าเรื่องวิชาสังคม ซีรีส์นี้ยังเป็นซีรีส์ของมนุษย์และสังคมอยู่นะคะ สำหรับ อี พี นี้คือ อี พี ที่ห้า การควบคุมทางสังคม Social Control ค่ะ การควบคุมทางสังคมเป็นเครื่องมือหนึ่งในการจัดระเบียบทางสังคมนะคะ เป็นกระบวนการต่างๆทางสังคมที่มุ่งให้สมาชิก หรือคนในสังคมยอมรับ และทำตามบรรทัดฐานของสังคมนั้นๆค่ะ โดยบรรทัดฐานก็ประกอบด้วยวิถีประชา จารีต แล้วก็กฎหมายนะคะ โดยก็มีวิธีการที่ทำให้คนในสังคมยอมทำตามมาตรฐาน ด้วยกันสองวิธีก็คือวิธีแรก การจูงใจ โดยการให้รางวัลยกย่องชมเชย การที่เด็กเล็กๆนะคะ ได้รับคำชมเชย เวลาที่ผู้ใหญ่สอน และทำตามได้อย่างถูกต้อง เวลาที่เด็กทานข้าวไม่หกเลอะเทอะ ไม่เสียงดัง แล้วผู้ใหญ่ตบมือชมเชย เก่งมาก เยี่ยมมาก ดีมาก เด็กก็จะเรียนรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำนั้นถูกต้องแล้วทุกครั้งที่ฉันทำแบบนี้ ฉันก็จะได้รับรางวัลหรือคำชมเชยนั่นเองนะคะ ในขณะเดียวกันเมื่อเราโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ค่ะ การให้รางวัลในสังคมก็มีมากขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ เช่น การเป็นคนดีได้รับการยกย่อง ได้รับรางวัลเกียรติคุณต่างๆ หรือในแวดวงการศึกษาก็ได้ค่ะ เวลาที่เด็กๆเรียนหนังสือได้เกรดเยอะ ก็มักจะได้รับรางวัลเกียรติบัตรเรียนดีต่างๆ หรือไม่ในระดับมหาวิทยาลัยก็มีเรื่องของการจัดลำดับเกียรตินิยมลำดับหนึ่ง สอง สาม ก็ได้รับการชมเชยจากบุคคลรอบข้าง เป็นการได้รับการยอมรับทางสังคมอย่างหนึ่ง ทำให้คนรู้ว่าอ๋อ การเป็นคนตั้งใจเรียนก็จะได้รับคำชมเชยเมื่อได้เกรดที่สูงขึ้นมากขึ้นนั่นเองค่ะ วิธีการนี้เป็นการควบคุมทางสังคมโดยการจูงใจ เป็นความรู้สึกทางบวก ใจฟู แล้วมันก็ทำให้คนในสังคมอยากจะทำนะคะ แต่ในอีกวิธีการหนึ่งก็คือการลงโทษเมื่อฝ่าฝืนบรรทัดฐาน ซึ่งการลงโทษนี้ก็จะมีตั้งแต่ในการลงโทษแบบวิถีประชาก็อยู่ในระดับเบา นินทา มองแรง หรือด่าทอต่อหน้าเล็กน้อยอย่างนี้นะคะ หากละเมิดจารีตก็จะถูกมองว่าเป็นคนไม่ดี ไม่มีคนคบค้าสมาคม หรือรุนแรงก็คือถูกขับไล่ออกจากสังคมหรือชุมชนนั้นๆนะคะ ในขณะที่การทำผิดกฎหมายก็จะถูกลงโทษตามที่กฎหมายกำหนด ไม่ว่าจะเป็นปรับหรือริบทรัพย์ กักขัง จำคุก ประหารชีวิตตามที่กฎหมายนั้นกำหนดไว้ค่ะ มาถึงจุดนี้เราจะพบว่าในช่วงชีวิตของคนเรานะคะ เราอยู่ในกระบวนการควบคุมทางสังคมอยู่ตลอดเวลา และอยู่อย่างนี้ไปตลอดทั้งชีวิตของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจูงใจหรือการลงโทษ ต่างก็เป็นกระบวนการทางสังคมที่มุ่งให้คนในสังคมยอมรับและทำตามมาตรฐานทั้งสิ้น ก็เพื่อทำให้สังคมมีระบบระเบียบเป็นการจัดระเบียบทางสังคมอย่างหนึ่งนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับการควบคุมทางสังคมสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ